ความสุขของคนรักขนมไทยก็มาอีกแล้วค่ะ ขนมสายหวานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวสังขยาใบเตยหอมๆค่ะ เราได้ข้าวเหนียวมาเราก็นำไปล้างนะคะ เพื่อนๆพอล้างเสร็จแล้วก็ต้องนำไปแช่ไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วก็ต้องนำมาทำให้แห้งโดยการพักใส่ตะแกรงไว้นะคะ เพื่อนๆก็นำมาลงถาดแบบนี้ค่ะ มาก็จะเป็นกะทิที่จะต้องราดกับข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีกะทิเกลือและน้ำตาลทรายอยู่ในนี้เลย แล้วก็คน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 แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ คนจนน้ำตาลทรายละลายกันไปเลยนะคะ นี่ก็ได้กลิ่นหอมๆของกะทิออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เมื่อน้ำตาลละลายได้ที่เราก็จะต้องนำมาใส่ในถาดข้าวเหนียวของเราเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะใช้ข้าวเหนียวไป 1 กิโลนะคะ กับถาดขนาด 11 คูณ 11 นิ้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะต้องคนให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆ เมื่อละลายพร้อมดีแล้วเราก็จะจัดการเท เราก็จะเทราดลงไปในข้าวเหนียวในถาดที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เทลงไปเลย ค่อยๆเทนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่เราปรับพื้นดีเรียบร้อยแล้วต้องให้ความสม่ำเสมอกับข้าวเหนียวในถาดเรานะคะเนี่ยค่ะ ค่อยๆเทไปเลยนุ่มๆนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อข้าวเหนียวเราก็ขาวค่ะ เนื้อกะทิของเราก็ขาวหอมนะคะ นี่แหละค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็ต้องมาตกแต่งด้านหน้าอีกทีนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อข้าวเหนียวนะคะ สม่ำเสมอกัน เวลาที่เราไปใส่สังขยาก็จะได้ระดับเท่ากันนะคะ ตรงปรับแต่งนี้จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ พอดีน้องมนใช้เครื่องตีแล้วนะคะ น้องมนก็เลยใช้เครื่องตีไข่นี่แหละค่ะ ทำต่อไปเลยจะได้ไม่ต้องล้างเยอะๆไง ช่วงเวลาในการทำขนมของน้องมนก็จะเป็นกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีเงาแสงไฟไม่ค่อยสว่างมากนะคะเพื่อนๆการจัดเตรียมในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นสังขยาแล้วค่ะ นี่จะเป็นทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่เมื่อใส่ลงไปในกระมังแล้วนะคะ เราก็ใช้ใบเตยไปคั้นๆนวดๆนะคะ ใบเตยก็จะช่วยทำให้ไข่เหล่านั้นนะคะ ละเอียดนุ่มฟูค่ะ เมื่อไข่นุ่มฟูเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่น้ำใบเตยแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำให้น้ำตาลของเราละลายค่ะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกับ ไข่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นน้ำกะทิที่จะต้องใส่เข้าไปกับในไข่นะคะ แล้ว Nawamon ก็มีเคล็ดลับนิดหน่อยโดยใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปแล้วก็คนๆๆแบบนี้ค่ะทำตรงนี้เสร็จเราก็มาดูข้าวเหนียวกันนะคะข้าวเหนียวของเราก็นึ่งแบบใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนเทสังขยาใส่ Nawamon ไม่ได้ถ่ายนะคะ อันนี้คือสังขยาสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นส่วนที่เกินมานะคะ Nawamon ก็จะนึ่งไว้สำหรับกินกับขนมปังตอนเช้าอร่อยค่ะ